สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำข้าวหน้าไก่สำหรับวันนี้วัตถุดิบของเราก็มีน่องไก่ติดสะโพก เครื่องในไก่ น่องไก่ติดสะโพกเนี่ยเราเลาะเอากระดูกออกนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำ พริกไทย เกลือชมพู น้ำมันงา ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แป้งมัน กระเทียมทุบ จิ๊กโฉ่วหรือซอสเปรี้ยว วันนี้ผักที่ทานคู่กับข้าวหน้าไก่ของเรานะคะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าสีเขียว แตงกวา ต้นหอม แล้วก็ผักชี ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาหมักเนื้อไก่กันก่อนเลยค่ะ ไก่ตอนเราซื้อมาเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชู เพราะไก่เนี่ยเขาจะมีกลิ่นสาบค่อนข้างแรงนะคะ กระเทียมทุบค่ะ ซอสหอยนางรม เราเตรียมไว้สองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ น้ำมันงาเพิ่มความหอมค่ะ เราเตรียมไว้หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะใส่เกลือชมพูลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ถ้าใครไม่มีก็ใช้เกลือป่นธรรมดาได้นะคะ ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดนึงค่ะ ไม่เยอะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้หอมกลิ่นน้ำมันงามากเลยค่ะ หมักครบ ห้า นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมตั้งกระทะกันเลย เดี๋ยวเราใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เห็ดหอม เห็ดหอมแห้งที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ เราจะใส่ลงไป น้ำเห็ดหอมเราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเทลงไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้ไก่สุกค่ะ วันนี้ข้าวหน้าไก่ของเราเนี่ยเราใส่เครื่องในไก่ด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่นะคะไก่ก็จะใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะตอนนี้ไก่เราก็สุกแล้วแล้วเราก็เคี่ยวประมาณสิบนาทีแล้ว เราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ จิ๊กโฉ่วซอสเปรี้ยวประมาณหนึ่งช้อน รสชาติของข้าวหน้าไก่นะคะก็จะรสชาติเข้มข้นนิดนึงค่ะก็จะมีรสชาติออกเค็มนำนะคะหวานตามเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้เราใส่เห็ดหอมแห้งน้ำที่เราแช่เห็ดหอมเราไม่ทิ้งนะคะ ใส่ลงไปแล้วรสชาติของข้าวหน้าไก่เราเนี่ยก็จะมีรสชาติที่หอมอร่อยมากขึ้นค่ะ น้ำเราเริ่มงวดแล้วเดี๋ยวเราจะเติมแป้งมันลงไปค่ะ เพื่อนๆจะใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้ค่ะน้ำของข้าวหน้าไก่ก็จะได้มีความข้นค่ะ แป้งมันค่ะเราใช้แป้งมันประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะละลายน้ำ ตอนเราใส่แป้งมันลงไปนะคะเราก็คนตามเลยค่ะแป้งเราจะได้ไม่เป็นลูกค่ะ ค่ะเราอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะดูว่า น้ำเขาเริ่มข้นนะคะ ถ้าใครชอบข้นก็เติมลงไปอีกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะมีความข้นแบบนี้ค่ะ ใครชอบสีเข้มๆก็เติมซีอิ๊วดำไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นต่ออีกประมาณห้านาทีค่ะ ใช้ไฟกลางค่ะ รสชาติข้าวหน้าไก่เราจะได้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วค่ะทุกอย่างก็สุกดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วมาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวหน้าไก่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ